สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแป้งมาเล่นเกมผีค่ะ ซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยบอกว่าอยากให้แป้งเล่นเกมผีมากเลย แล้วแป้งก็เลือกเกมนี้มาค่ะนั่นก็คือเกม Overnight นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักแนวเกมนี้นะคะ แต่ถ้าบอกว่าเป็น Five Nights at Freddy เนี่ยต้องรู้จักแน่นอนค่ะ เกมนี้เนี่ยก็เป็นเกม fan-made นะคะ เราจะมาเล่นในคืนที่ 1 กัน แต่ความพิเศษของเกมนี้นะคะ เราไม่ได้มานั่งเปิดกล้องวงจรปิดกันอีกต่อไปแล้ว ซึ่งเราเนี่ยจะต้องเดินไปตามทางนะคะ แล้วก็หลบหนีพวกเฟรดดี้ด้วย โอ้โหเรื่องราวน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ย แป้งทดลองเล่นมาแล้วนะคะ นิดนึงคือแบบว่า โอ้โหสยองขวัญสุดๆเลย เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
คือฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอในวันแรก เผื่อเธอจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก ประตูมีพลังงานอย่างจำกัด อย่าใช้ให้มันเปลืองมากล่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เรามีเครื่องปั่นไฟสำรองอยู่อันนึง มันทำงานทุกๆ1 ชั่วโมง แต่ต้องขอโทษด้วยที่ฉันจำไม่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน ลองหาดูแล้วกันนะ อีกอย่างจะมีประตูอยู่บานหนึ่ง มันจะปิดหากพลังงานหมด เพราะมันเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะที่พวกเราต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าจำเป็นต้อง save เงิน แต่เธอไม่ต้องกังวลเลย เธอใช้เครื่องปั่นไฟของเราได้ทุกเมื่อ ก่อนที่แสงไฟจะไม่มีอีกตลอดไป โชคดี
เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะอยู่ในห้องแคบๆห้องหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกล้องวงจรปิดเหมือนกัน แต่ว่ากล้องวงจรปิดนี่เนี่ยให้เราดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือออกไปหาเขาเรียกว่าอะไรอะตัวปั่นไฟค่ะ แล้วก็จะได้ปิดประตูได้นะคะ เฮ้ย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 โอ้โหมันกระพริบเอ้ยกระพริบ ฉันไม่อยากออกไปเลยอะเพื่อน อุ้ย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 ในห้องน้ำมันออกมาแล้วในห้องน้ำมันออกมาแล้ว อุ้ยอุ้ยห้องนี้ก็ออก อุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง เสียงตัวไหนอะ มาจากไหน มาแล้ว โอ้ย อุ้ย โอ้โอ้ อันนี้อะไร โอ้เปิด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  เปิดประตูเปิดประตู อุ้ยน่ากลัวมาก ลองออกไปดูข้างนอกดิ มีใครอยู่บ้างโอ้ย อุ้ยน่ากลัวมากมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว เข้าห้องเข้าห้องเข้า ปิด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  ปิดปิดไม่ได้โอ้โห my god ไฟหมด ไฟหมดไฟ น่ากลัว อุ้ย ฟ็อกซี่ยังอยู่ฟ็อกซี่ยังอยู่ เราจะไปที่ไหนดีอะเนี่ย อู้ หมียังอยู่นะคะหมียังอยู่ ตอนนี้แป้งไม่รู้ว่า เราจะต้องหนีตัวไหนบ้าง เราจะต้องเดินวนๆก่อนอุ้ยกระต่ายมา กระต่ายมากระต่ายมา อุ้ยอุ้ยหมีอย่าเพิ่งมานะลูกใจเย็นๆนะลูก โอ้ยอันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรเฮ้ยเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ไหน ว้าย ว้ายว้ายว้าย เราได้ไฟมาแล้ว น่ากลัว เข้าไปในห้องเข้าไปในห้องซึ่งเครื่องปั่นไฟนี้นะคะชั่วโมงนึงก็จะได้1รอบนะคะ โอ้โหตอนนี้แป้งมือสั่นมาก ตอนนี้มันกำลังจะมาทางนี้แน่ๆสังเกตได้ว่ามือแป้งสั่นมากจริง เฮ้ย ไปไหน มาทางไหน ได้ยินเสียงดังมากนะคะเป็นเสียงฝีเท้าค่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยน่ากลัว โอ้ย หูตอนนี้มือสั่นมากเราจะกลับเข้าไปอีกรอบนึงนะคะแล้วก็ ไปเอาไฟก่อนแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะ โอเค เฮ้ยเหนื่อยกลับเข้ามาอีกรอบแล้วตอนนี้เนี่ยเรารู้พิกัดแล้วนะคะว่าห้องไฟอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะ ไปเอาไฟก่อนนะคะ เฮ้ย อยู่ไหนนี่ไงเฮ้ย3ตัวนี้เอง3ตัวนี้3ตัวนี้ เอาไฟก่อนเอาไฟก่อน เอาไฟก่อนโอเคไฟเต็ม ไฟเต็ม เฮ้ย อุ้ยมือสั่นมากเลยอะตอนเนี้ยคือมันน่ากลัวมาก แล้วฟ็อกซี่นี่ก็น่ากลัวมากจริง เราได้ไฟละเราได้ไฟละ โอเค กลับมาสังเกตการ เดี๋ยว ฝั่งไหนมา ฝั่งไหนมา โอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วมาจริงๆด้วย โอเค ออกไปออกไป โอเคนะคะมันน่าจะออกไปละ ต่อไปเรามาดูกล้องวงจรปิดกัน ตอนนี้ทุกตัวยังคงเหมือนเดิมนะคะยังมีหมีอยู่ ในห้องน้ำรู้สึกไม่อยู่แล้วนะ ในห้องน้ำตอนนี้ไม่อยู่ละ โอ้ย ตอนนี้เพิ่งเวลาเที่ยงคืนเองเหรอเนี่ยทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังนี่ เฮ้ยตัวนี้มันเดินมาแล้วอะ ตายแล้ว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  รอมันออกมาก่อนรอมันออกมาก่อนอุ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่ายก็มา รอมันออกมาก่อนรอมันออกมาก่อน โอเคมันยังอยู่ในห้องไหม เอ้ยมันกลับมาแล้วอะ มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว อุ้ยกระต่ายมาฮึบฮึบฮึบหนีแบบดิจิตอลหนีแบบดิจิตอล โอ้ น่ากลัวหลบหลังหมีได้ไหมเนี่ย ตอนนี้มันตามมาไหมคะเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะคะจะบอกว่าเครื่องปั่นไฟมันไม่ค่อยดีอะ โอเคเราจะ กลับไปในห้อง แล้วก็ตอนนี้มันกำลังตามมาใช่ไหม เดี๋ยวเรารอดูแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว รู้สึกมันจะเข้ามาทางนี้นะ ใช่บ่ใช่บ่ใช่ ออกไปออกไป ไปออกไปก่อน ฮู ฮู
เปิดประตูให้ฉันหน่อยดิ
ไม่มีทางอะ โอเค รู้สึกฝั่งนี้ยังไม่ปลอดภัยนะ เดี๋ยวเรามาดูที่กล้องวงจรปิดนิดนึงฟ็อกซี่ยังอยู่หมียังอยู่ คนอื่นอยู่ไหน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมาอีกแล้ว น่าเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ใช่ไหม พูด ฉันได้ยินเสียงนี่ไงฝั่งนี้จริงๆด้วย ตอนนี้เสบียงไอ้นั่นเราหมดแล้วนะคะ ไฟเราหมดแล้วไฟเราหมดแล้ว ไฟเราหมดแล้ว ไฟเราหมดแล้วอะ เราจะต้องออกไปเอาไฟที่เครื่องปั่นไฟนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 2:00 โอ้โหยเพื่อนฉันเห็นนายแล้วเพื่อนฉันเห็นนายแล้ว อุ้ยตอนนี้มือแป้งสั่นสั่น แต่ไม่เป็นไรเราจะ แบกตัวเองให้กลับไปที่เดิมให้ได้ มา โอ้ย เอาไฟก่อนเอาไฟก่อนเอาได้แค่700เองอะเนี่ย โอเค ออกมาโอ้ยโอ้ my god หมีชิกายะ ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติเนี่ยเราเข้าไปหลบในห้องต่างๆที่เขามีให้เนี่ยจะสามารถหลบไอ้เจ้าพวกนั้นได้หรือเปล่านะคะเฮ้ยอันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องครัวนะคะ น่าจะไม่สามารถที่จะ เข้าได้ อันนี้คือห้องอะไรเอ่ย ลองเข้าไปดูซิ นี่ห้องอะไรวะ ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำเดี๋ยว ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ห้องน้ำเข้าไม่ได้ก็ไม่บอก เฮ้ยไปดูห้องอื่นก็ได้ ห้องนี้ห้องอะไรวะ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของปกตินะคะ ดูห้องใกล้ๆฟ็อกซี่ดูฟ็อกซี่ดิ
ฉันน่ะไม่อยากจะออกมาตอนนี้หรอกเดี๋ยวแกหวาดกลัวเปล่าๆ
เดี๋ยวนะ มันเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ตอนนี้มันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วไม่ เราไม่ใช่เพื่อนกันนะ นายอย่ามาทำตัวสนิทสนมกับฉันมากขนาดนั้น รู้สึกจะมีแค่2ห้องเท่านั้นเองนะคะที่เราเข้าได้โอ้โห ในอนาคตเนี่ยน่าจะเข้าได้เยอะกว่านั้นนะคะ ไหนดูสิ นายเข้ามาตรงไหนเนี่ย นายอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ไงอยู่ตรงนี้พอดี โอเค จัดการปิดก่อนเลย ทำอะไรทำอะไร เปิดไฟไล่ด้วย ดูสิ มันไปยัง โอ้โห แบตข้าพเจ้าหมด แบตข้าพเจ้าหมดแล้ว โอ้ ตอนนี้เราจะต้องไปเอา ไฟก่อน ตืดึบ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 โอ้หมียังคงอยู่ หมียังคงเป็นมิตรกับเราอยู่ เอาละ จริงๆเราน่าจะใส่หน้ากากหน้าเกิกอะไรได้นะ เดี๋ยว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 โอ๊ยไม่เล่นแล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยก็ขอไปรักษาตัวก่อนนะคะ แป้งก็มือสั่นมากแล้วก็ <laughs> จิตใจนี่หวั่นไหวสุดๆ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่ากลัวมากนะคะ แป้งให้ไป 11 กะโหลกเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวแป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะคะ เอาไปสยองพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าตัวเต็มมาเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะเล่นนะคะ ก็คิดดูก่อนแล้วกัน <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เฮ้ย ไม่น่าตามใจคนดูเลยตอนนี้หวาดกลัวมาก ขอไปรักษาตัวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะ <laughs>